ขยะเนี่ยหั่น
เขาสิเสียใจ
เอาไปบ่ทุบดอกมันสิเป็นเสียง
เอา
โอ้กระเด็นใส่
แล้วตัวไปตัวมา
อะไร
เออ
อึ๊บอ่ะ
จ้องจมูกบ่มา
เดี๋ยวใส่รากผักชีแบบนี้
เอา
เดี๋ยวเขาเน้นซอยใส่ก็ได้เน้นซอย เอาปูถินใส่ลงไป
น้ำเบิด
พี่น้อง
รากผักชีเอา
แน่
ให้หลาย
จังหอม
หอม
ใส่ลงไปพี่น้องหอมบัดนี้
จากนั้นเขาก็
เริ่ม หอมแล้วบัดนี้
หามีดเด้อ
เอามาใส่นี่ซอยกัน
โอ้ย เจ้าละสิกระเด็นใส่คุณปู่เจ้า หอมละบาดนี้
หอมละ
บ่ได้จังได๋ก็หอมล่ะ
โอ้ยหอมเป็นจะแซ่บไว้พ่อน้องเลย
ตุนไว้จะครึ่งชั่วโมง
ก็ว่ามันหัวงูตีงพัดลมพัดอันนั้น งากก็งากอยู่
โอ้ยตอนใหญ่ๆ
น้องเชลโลว่าเลือกเองอยากเลือกเองให้เขาเลือก
มันจะเหนื่อย
เบิดละบ่บาดนี้
สลดเหลือเป็น
อันเบิดกลับไปซีดทิม
โอ้ยหอมนะพี่น้องบ้านนี้เป็นจะสดอ่ะบ้านนี้
ซ้ำนี่ก็หอมแล้ว สดกินข้าวหมอรสบ่
ออกลูกบ่ดีพุ่นนะ แล้วข้าที่อยู่โบมกล้วยมีแต่เอาแต่ถุงเอาหยังมัดเอาทานโคมบ่
มาจีท่านสมัยจีบ่มกล้วยแบบผู้เฒ่าเพิ่นขุดไว้เป็นหลุมเอากล้วยลงไปเอาผ้าโปกกระดังไฟใส่ทั้งเทิงมาจีดังไฟ
ผู้อื่นว่าเป็นทานโคมทาน
ผิง
สมัยเป็นบ่มแก๊ส
ยามมาท่านสมัยมันยังเป็นบ่มแก๊สบาดนี่ เอากล้วยมาเขาก็เอาแก๊สใส่น้ำเอาผ้าห่อเอาไปยัดไว้ในกลางกล้วย
บ่มแก๊สแห้งกินเป็นตาให้ ขมมาสั่นบักม่วง
บอกแม่ในบ่มแก๊สได้เบิดกล้วยเนี่ยบักม่วงเนี่ยเขาบ่มเอา
ขมขม มันก็บ่แซ่บคือธรรมชาติแล้วเนาะ
มาเดี๋ยวก็พวกธรรมชาติเนี่ย
บ่แซ่บคือสุกคาเคี้ยแล้วสุกคาต้นแล้ว
คือข้าวสมกับธรรมชาติเนาะ
ซุ่มเลี้ยนของบ้านบ่กินกล้วยสุกข้าวเขือได้บ้าน เลี้ยนหมอลำหมอหลีเพิ่น
บ่ เป็นจังซั่นติ
กินบ่มแก๊สอ่อนๆมาบ่มเอา
กล้วยข้าเครือเพิ่นบ่กินได้
บ่จัก
บักป๊อบบักป๊อบบ่กินกล้วยคาเครือกินแต่อยู่เรือนแม่
บ่กินกล้วยคาเครือบ่กินข้าวงานศพ
กล้วยสุกข้าเครือนั่นบ่กิน
ข้าวงานศพก็บ่กิน
เออมักหลอดพ่อใหญ่เฮาพ่อใหญ่กำนันเก่านั่นคันแขนมักหลอดบ่กินข้าว
ของเขาเจ้าของติคันไปกิน
มันก็สิลุยสิเสื่อมไปหั่นน่ะเนาะ
มนต์เสื่อม
คันเฮือนก็บ่เฮือนเพิ่นเป็นเฮือนงานศพเอามากินอยู่ผีได้อยู่ เอาข้าวมาให้ผีกินอยู่ผี
เอามากินอยู่
เขา
นะ
ไกลๆ
ก็ให้กินอยู่เฮือนอื่นนั่นละ
เพิ่นเอิ้นว่า ขอนกะเฮือนขอนกะเฮือนคือ อันโลงยังอยู่เฮือนอยู่นะเพิ่นเริ่ม
จ้ะ
มันแต่พอจะแม่นก็บ่ให้รอดตะลุมตะลางเนาะ
เนี่ย
มันถือเบิด
โอ้ยย้านนั่นเดียวเด็กน้อยย้านกะละพึกกัน
หมายความว่าเนี่ยว่าจังหน่อยขึ้นนั่งทั้งรถทะเลทะเลไว้จังหน่อยสูงลงมาจังหน่อยว่าคน หัวดำออกก่อนหัวร้อนน้ำหลัง
แต่ว่ามันตายแต่นั่นแต่เนื่อง
สมัยคุมื้อนี่
พี่กับพี่อยู่สวนเนาะเนาะ
ผู้เฒ่าฟังความเล็กน้อย
กล้วย
เขาจะยังแม่ขอสาวๆเฮ็ดให้กูนี่ล่ะเฮ็ดให้กูได้เซี่ยวว่า
กล้วย เอาไว้ถ้าเผาซะหนึ่งเนาะ
กล้วยแต่เหิงปานใดเนาะ กล้วยหน่วยมาแต่ไส
ตั้งแต่สมัย
อันนี้สุกคาเคียบ่นี่
โอ้ยบ่จักนำเจ้าแล้ว
มันมาสุกเอาเอง
เอาบ่มันสิบ่เสื่อมมนต์บ่คันกินสุกคาเคีย
แจ่มนะเว้ยคำไผมีหม้อ
โอ้ยบัดกล้วยตุหลานจะมากินค่าต้นค่าตอค่าเจ้าของเนาะ
เอาแนวนั้นมัน อันมันกินแล้วมันแซ่บเนาะ
กินแม่นโดดล่ะ
กินมันโลดบ่เกี่ยวกับวันศีลบ่
อืม อืม
ถ้าแม่นขออันโอ้ย
เอาถ่านมาใส่นี่เป็นหยังเลย
โทรศัพท์มันเต็มอยู่เลยกำลังจะขึ้นพี่น้อง
ไหน มันทางนี้มันเบิดแล้วได้นี่
อายุซุมหนึงว่าอั่น
ไปให้ไป
บ่ฮู้จักเฮ็ดแนวนี้ก็เลยเว้าใส่ว่าอั่น
ไป
ฮู้จักแต่เห็ดปวกตาบเนาะพวกเจ้าก็เลยว่า <laughs> มันก็หัว
<coughs> ไปตายบ่เป็นโทรศัพท์ก็ไปหาเห็ดโพดนั่นคนก็เวียนเวียน